ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็จะพาพี่พาน้องทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศการกางดางการ กางมองนะครับ หาปลา นี่ก็เป็น ยามมื้อคืนนะครับ คือได้ยินมาว่ากางยามมื้อคืนนะ อากาศจะ ดีกว่ายามมื้อวันนะครับ คือช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ยามมื้อคืนอีกอย่างยามมื้อคืนปลาก็จะบ่ระแวงเหมือนกับยามมื้อวันนะครับ เหมือนตอนกลางวัน เดี๋ยวจะพารับชมบรรยากาศ การยามปลาไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะหมานส่ำใดนะครับ มื้อนี้ก็มากับลุงกับป้านะครับ อยู่สองสามคนนะครับ แล้วก็ มีพี่น้องที่อยู่ ยกสะดุ้งที่อยู่ข้างๆกันอีกอยู่ประมาณสองสามคนนะครับ คือทางนี้ก็เป็นการหาปลาเป็นอาชีพนะครับ ได้ปลามาก็จะเอานำไป ขายนะครับ นี่ก็ ภาพอาจจะอยู่ด้านหลังนะครับ อาจจะมุมกล้องอาจจะหันหลังให้ อาจจะบ่เห็นช่วงปลาติดนะครับ อาจจะเห็นแหน่บ่เห็นแหน่นะครับ บัดพี่น้องเอ่อที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้เวลา เอ่อเวลาหากินน่ะพี่น้องหากินแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผมก็จะทางช่องก็จะ พยายามปรับปรุงการทำมาหากินหรือการจัดภาพให้พี่น้องให้น้องได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพา ชมบรรยากาศการยามปลาไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะหมานส่ำใดนะครับ ส่วนผลงานก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะรอลุ้นรอชมกันเลย อันนี้ส่วนผมจะจะเป็นคนเก็บด่างอยู่ข้างบนนะครับ อยู่บนเรือ ส่วนลุงก็น่าจะไปเอ่อน่าจะ ไป นำทางคือการเก็บกู้ด่างอยู่ใต้น้ำนะครับ ว่าด่างอาจจะข้องอาจจะเกาะ เกาะไม้เกาะหยังนะครับเกาะหินแหน่อาจจะติดอยู่ใต้น้ำลุงก็จะเป็นคนเคลียร์ให้ก่อนเพื่อความรวดเร็วในการยามนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้ก็มันอาจจะช้าได้นะครับ ส่วนปลาก็ถูกอยู่เรื่อยๆนะครับห่างบ่ห่างขนาดใด ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีคนมากางก่อนแล้ว แล้วก็อันนี้คือผมกางนำก้นทีหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ ปลาอาจจะห่างๆหายๆอาจจะบ่หลายเท่าเก่านะครับ นี่อย่างเช่นตอนนี้ก็ด่างกำลังของมันของมันกอไม้อยู่ข้างล่างครับ ลุงจะเป็นคนมุดคนเคลียร์ให้ ส่วนผมก็เก็บกู้เก็บปลาเก็บด่างอยู่ข้างบนนะครับ ก็ต้องช่วยๆกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ด่างก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ส่วนปลาก็ได้หลายเติบอยู่นะครับ
นี่บ่ ปลาบ่ นี่บ่ เอาเบิดแล้วบ่
ตอนที่สามเนี่ยของพ่อนี่
ดังก็บ่ตก สรุปผลงานเมื่อกี้นะครับ ยามดัง นี่ครับ โอ้ มันมันนะมันมัน เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ก็จะเก็บใส่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ ไปเก็บอ่ะ เห็นแล้วผลงาน สรุปผลงานโอ้ปลาเนี่ยสะออนและปลาปีกไก่เนาะ
นี่ละ
ปลาเนื้ออ่อน
มันเป็นไง
ทางใต้มีน้ำแข็งอยู่ดีเนาะ
นี่
อืม ปลาของตัว
เอาปลาได้ไปปล่อยละเอาไป
ปลาขาวอย่างไรเนี่ย
เอาก็ดึกถึงหามัน
เอาไปปล่อยเลย
แหมกูบ่ทันได้ปลดใจคนเดียวเป็นแบบ
<laughs>
ไม่ได้ไปหาเงินมาเข้ากัน
ให้มันไปปักปลาให้มันไปปักปลาโลดเถาปล่อยเก็บปล่อยปลดกับเจ้าก็ได้
ไม่เข้า
อืมเฮ้ยค่อยไปพร้อมกันก็ได้
นี่แม่ปลามันสวดสวดอยู่
ฮะ
ปลามันสวดสวดอยู่ฟัง
ทางพุ่นบ่
อยู่ฟังนี่แม่
ฟังเฮานี่บ่
เออ
โอ้
นี่
ปลามัน
ปลามันขึ้นฝั่งทางผีว่าซั่น
ถึงว่าเลย
ฝั่งทางเฮาน่ะขอบ
เป็นเฮ็ดจังนี้มันมันบ่ได้บ่ก็บ่ไงว่าหยังนี่ทางยางนี่เห็นบ่นี่
ก็เอาเอาดังมันถือดังเจ้าดังอีตารุ่น
โอ้ยด่างไว้ล้วนสามตอนยังบ่ทอดัง มันค่อยตอนเดียวนี่เดี๋ยวนี้
เออไปบ้านเราไปกลางที่เราหน่อยๆแล้วไล่เทว่า
เอาเอาอันไอ้ซิกแซกจักฝั่งละสองพอดีลุงวัน ตัดไป ให้มันได้สองมุมพอดี
ต้องถามถามต้องถามก่อนถาม กินเขาไม่คุยทำ
เราไปคุยเพราะว่าสิพอสิมากินน้ำดอกหวานสิ
ปล่อยปลาปล่อยปลา
นั่นกินเขาไปจ้อยบ่แล้วพอถามมื้อนั้นเออพอสิข้ามไปกินน้ำดอกหวาน ผู้เฒ่าแม่แล้วเอาไว้ข่อยก็กินกับบักม่วงหวานสิ
โอ้ย
มองเลยมองเขาในสุก
เอ้าสู้บ่สู้เขาก็สิบ่กินแล้วบ่ เอาไปเมียนไว้ทีนี้
น้ำแข็งพูอีนี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เปิดเก็บใส่เบิดก่อน
เป็นตั้งเป็นตั้งอยู่นะ โอ้โห
ไอ้ผู้แม่สายถามว่าได้บ่ล่ะ เขาเขาได้แต่น้ำแข็งดอกเต็มถุง
โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมแพ้
เขาบอกหมดแล้วครับเขาสิว่า
ยอมแพ้มึงนี่มีแต่ปลานี่ เป็น
มื้อเช้ามื้อเช้าเขาได้หกโลไหมเฒ่าตะปาปีไก่ไหม
อ่า
ปาด
เขาว่าเอาสามบาท
ปาปี
มาไล่ด่างอีกเขาเท่าไหร่
โอ้ยมามา มายาย
เดี๋ยวก็เจอมาไล่ด่างอีกเขาเท่าว่า
เดี๋ยวได้กินข้าวกินข้าวแล้วกันกินข้าวกัน ก้อยปลากันนี่
เฮ้ย
บ่ก้อยนี่แกงเครื่องมาบ่แห้งเลย